หนูดีมันด้วยจ้า
ขุนเขามัมมี่ว่าแถวนี้อ่ะมันจะต้องมีสมบัติซ่อนอยู่แน่ๆเลยขุน
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงหมามีว่าขุมทรัพย์อ่ะมันอยู่ที่ไหน
วิป๊ามันก็ไม่ยากเลยอันดับแรกนะทุกคนเราจะต้องไปตามหาลายแทงสมบัติมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละขุนเขาเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
หนูว่าอยู่ต้นนั้น
วิถ้าอย่างนั้นน่ะเรารีบไปดูดีกว่าขุนเขา
มันอยู่ไหน ใช่ อยู่ไหนอ่ะ งงอ่ะอยู่ไหนอ่ะนั่นน่ะสิมามีไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลยอ่ะมามี อ้าวมามีหายไปไหนอ่ะ
อ้าวแย่แล้วครับเด็กๆมามีหายไป
ป๊าหนูว่าแผนที่มันอยู่ไกลกว่านี้
แผนที่มันอยู่ไกลกว่านี้
แม่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่มามีหายไปแล้วเด็กๆ
เฮ้ยนั่นมันกระดาษอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิเด็กๆนั่นมันกระดาษอะไรอ่ะเราไปดูกันสิ มันคืออะไรไหนไหนไหน
อันนี้นี่เอง
ขอดูหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเขียนว่าแผนที่ขุมทรัพย์เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงแผนที่ขุมทรัพย์
เย้
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเดี๋ยว
มาเดี๋ยวดูเอง
เราต้องมาดูก่อน ไหนนะให้พี่ดีอ่านให้ฟังไหนพี่ดีอ่านสิ
ปริศนาที่หนึ่งฉันสูงใหญ่กว่าใครเพื่อน
เฮ้ยเด็กๆมันเป็นแผนที่ปริศนาเราอ่ะจะต้องไปหาก่อนว่าใครที่สูงใหญ่ที่สุดแถวนี้ ใครสูงใหญ่ที่สุด
ป๊า
เฮ้ยไม่เกี่ยวป้าไม่เกี่ยว
ไม่ได้สูงจริงอ่ะ
พี่ดีหรือเปล่าหรือว่าแผนที่อ่ยู่กับพี่ดี
ไม่ใช
ไม่ใช่นะครับทุกคน
คนนี้ไง
อุ้ยเด็กๆเห็นนั่นไหม ตรงนู้นน่ะมีคนเตะฟุตบอลอยู่3คน
เราไปปรึกษาเขากันเถอะ
เราไปดูไหมหรือว่ามันจะต้องเป็นคนที่สูงที่สุดหรือเปล่าที่อยู่ในนั้นใช่ไหมเราไปดูกันดีกว่า <laughs> เด็กๆวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวครับหนูเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมเนี่ยเตะบอลกันอยู่นี่3คนใช่ไหมครับ
ครับ
ใครตัวสูงที่สุดในนี้ คนไหนตัวสูงที่สุดในนี้ มาวัดความสูงให้หน่อยครับ ใครสูงที่สุดครับ อุ้ย น้องอุ้ยสูงเท่ากันเลยอะพี่นายหรือว่าแผนที่จะอยู่กับพี่2คนนี้ เอายังไงดี หนูครับหนูชื่ออะไรครับ
กัปตันครับ
น้องกัปตันน้องกัปตันมีแผนที่หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
แผนที่หาสมบัติมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วน้องอะครับมีแผนที่หาสมบัติไหม
ไม่ครับ
ไม่มี
น่าจะไม่เกี่ยวกับพี่เขาแน่เลยพี่เขาไปเตะบอลแล้วอ่ะ
พี่เขาไปเตะบอลแล้วใช่ไหม
ใช่
เอแสดงว่า ปริศนานั้นน่ะ
มันคือยักษ์
เราต้องคิดกันดีๆคืออะไรนะ
ยักษ์
คือยักษ์
เพราะว่ามันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ที่สุด
แล้วยักษ์อยู่ไหน
แล้วยักษ์อยู่ไหนเด็กๆตรงไหนที่ยักษ์ที่สุด
นี่หรือเปล่า
ไหน ตรงนี้เหรอ
ไหนดูหน่อย
ตรงนี้เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมครับเด็กๆที่
ไหนดูหน่อย
ปริศนานั้นน่ะสูงใหญ่ที่สุดนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่คนก็ได้
หรือว่าอันนั้น
เด็กๆครับอะไรที่ใหญ่ที่สุดแถวๆนี้
อันนั้นน่ะไอ้สีแดงๆขาวๆ
ตรงนั้นเหรอ
ใช่
ตรงนั้นน่ะมันอยู่นอกโรงเรียนเราไปไม่ได้ อะไรที่ใหญ่ที่สุดในโรงเรียน
ต้นไม้เหรอ
อะไร
ต้นนั้น
อันนั้นเฮ้ยอันนั้นหรือเปล่าที่สูงใหญ่ที่สุด
อ๋อธง
เราไปดูกันไหม
เราต้องปีนขึ้นไปบนธงไม่ธง
ไป เด็กๆเราไปดูกันดีกว่าโอ้โหเด็กๆวิ่งกันใหญ่เลยครับ เจอไหม เจอไหมพี่ดีเจอไหมครับอุ้ยทุกคนนี่มันประธานนักเรียนนี่นา เจอไหม
มันมีอันนี้
มีไหมครับ
นี่
ไหนครับ
ใกล้ๆธงจะมีนี้นะคะ
มีอันนี้คือที่ประกาศเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กๆครับเป็นไปได้ว่าปริศนาต้องอยู่แถวนี้อุ้ยป๊าป๊าเห็น งุ้นกระดาษอะไรอ่ะ เฮ้ย กระดาษอะไรกระดาษอะไรครับ ไหนดูซิอุ้ย
เหมือนเดิม
มันเป็นแผนที่จริงๆด้วยเด็กๆไหนดูซิเหมือนกันป่ะ
เฮ้ยเหมือนอันนี้เลย เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมันมีอันนี้
เฮ้ย เหมือนกันเป๊ะเลยครับน้องๆแต่ว่า
ล้อกันเนิน
อันนี้เป็นปริศนาที่สองมันเขียนว่า
วงกลมเด้งดึง
เฮ้ย
วงกลมเด้งดึงอะไรอ่ะ
วงกลมเด้งดึง
บาสเกตบอ
เฮ้ย
ล นี่ไงวงกลมเด้งดึง
นี่ไง วงกลมเด้งดึงของเราเด็กคิด
นี่ไง
เด็กๆคิดครับ
นี่ไง
ทำไงเราจะเจอปริศนาอันต่อไปครับ
วงกลมดึงเหรอ
หรือว่า
วงกลมดึง
ใช่แล้วคุณเขา เราจะต้องไปชูดบาสให้ลงห่วงหรือเปล่าพี่กัปตัน
ใช่ครับโอเคงานนี้ให้พี่กับตันทำจบพวกเรากลับบ้าน
ใช่ไหม ไป ถ้างั้นเราไปชูดบาสให้ลงห่วงกันเลยครับเด็กๆมาเลยครับเด็กๆปริศนาข้อต่อไปของเราน่าจะอยู่ในลูกบาสกับห่วงบาสตรงนี้แหละถ้าเราชูดบาสแล้วลูกบาสลงห่วงนะเราอาจจะเจอปริศนาข้อต่อไปก็ได้
ได้
เอามาทุกคนต้องช่วยกันโอ้โหไม่ลง ไม่ลงครับอีกนิดเดียวครับ
ว่า
เอาทุกคน
ผมว่าไม่ถูกต้อง
เด็กๆต้องช่วยกันโอ้โหไม่ลงไหนพี่ดี พี่ดีก็ยังไม่ลง
พลังบ้าง
เร็วๆเด็กๆช่วยกัน เฮ้ยลงไปแล้วเด็กๆลงไปแล้วหนึ่งลูก
เย้
เย้ ในที่สุดก็ลงแล้วครับเด็กๆ เฮ้ยเด็กๆนั่นกระดาษอะไรอ่ะ กระดาษอะไร ใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้
เฮ้ยจริงๆด้วย
อาว่ายังไม่รู้
มันคือแผนที่ขุมทรัพย์
ขออ่านหน่อย
ปริศนาอันที่3
ปริศนาที่3
ใช่
เสียงเพลงแห่งความสุข
เสียงเพลงแห่งความสุข เสียงเพลงแห่งความสุขเด็กๆเสียงเพลงแห่งความสุขคืออะไรครับของหนูคืออะไรเสียงเพลงแห่งความสุข นึกไม่ออกนึกไม่ออกมีใครนึกออก
เสียงขำของเพื่อนหนู
เสียงขำก็ยังไม่ใช่เด็กๆนึกอะไรออกไหมเสียงแห่งความสุข
เพลงโปเกมอน
เพลงโปเกมอน ยังไม่ถูกนะครับยังไม่มีเลยวิ เสียงเพลงแห่งความสุขมาแล้ว เห็นไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
มันมาจากตรงนู้นหรือเปล่า ไหนดูสิมาจากตรงนู้นแน่ๆเลยเด็กๆเราไปดูกันดีกว่าเร็วๆเร็วๆนู่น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 เสียงเพลงแห่งความสุขอยู่ตรงนี้ตื้อดื้อดื้อเฮ้ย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 
ว้าวรถไอติม
เฮ้ยเด็กๆเราเจอแล้ว
แล้วเจอ
นี่ไงเสียงเพลงแห่งความสุขอยู่นี่นี่เอง โห เราเจอขุมทรัพย์แล้วครับเด็กๆดูซิว่าขุมทรัพย์ของเราคืออะไร ไหนดูซิไหนดูซิ
หลับตาเด็กหลับตาก่อน
เอาเด็กๆหลับตาก่อน เด็กๆหลับตาก่อน
เด็กๆหลับตาเดี๋ยวหยิบให้
ตื้อดื้อดืด ตื้อดื้อดืด
แล้วคนแรกดีกว่า
นี่ไงได้แล้ว อุ้ยอะไรเอ่ยไหนดูซิ
อะไรเอ่ยไหนขอดูที
อู้ไอติมเม็ดเม็ดไหนใครเจ้าสมบัติอีกครับนี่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 โอ้โห
หลับตา
เด็กๆช่วยกันหาสมบัติแบบ อย่างคึกคักสนุกสนานใหญ่เลยอ่ะ ว้า
แพนด้า
วขุมทรัพย์ไอติม หลับตาหลับตาหลับตา ได้อีกแล้วโอ้โหขุมทรัพย์ไอติมแพนด้า
หนูได้แพนด้า
พี่นาย
ไม่
โว้วขุมทรัพย์ไอติมไมโล มีคนทำขุมทรัพย์หก
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ไอเดีย
พี่ดี จึงโอ้โห ขุมทรัพย์ไอติมช็อกโกแลต มีใครเอาขุมทรัพย์อีกครับเด็กๆนี่โอ้โห ขุมทรัพย์อะไรนะเนี่ย
ใจมากเลย
อะไรนะอะไรนะออกโตปูส
อ่ะ
อ่ะเด็กๆไหนมาดูซิมาโชว์ขุมทรัพย์ของเรากันหน่อยไหนโอ้โห
ไหนโชว์ไอติม
กินกันอย่างอร่อยอร่อยสนุกสนานเลย โอ้โห เด็กๆครับ ในที่สุดวันนี้ภารกิจตามหาขุมทรัพย์ไอติมของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆทุกคนเก่งมากเลย
เย้สรุปแล้วขุมทรัพย์ของเราก็คือไอติมนี่เอง
ใช่แล้วไอติมจากมามีนี่เอง ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องหนูดีทีวีโอนายช็อต
โอนายชาวคุณข่าวทีวีหนูดีเกมไม่ขอไปอาติดตามนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย